สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมทุกท่านเลยครับครับวันนี้ก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องศรายุทธแทรกเตอร์นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูรถแทรกเตอร์เข้าใหม่หนึ่งคัน ตัวนี้จะเป็น ยันมา49 แรงนะครับ เป็นปี 60 ครับผมเดี๋ยวเราไปชมเนื้อตัวกันใกล้ๆเลยนะครับ ครับคันนี้ก็เนื้อตัวเดิมๆนะครับ เป็นรถปี 60 รถปีใหม่ๆนะครับ 49 แรงเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำขับเคลื่อน 4 wheel 4 ล้อครับ สภาพยางทั้ง 4 เส้นนะครับ ยางสวย 4 เส้นนะครับ ยางหน้าก็ 95%ครับ ยางหลังก็ 85 90%เหมือนกันนะครับ เหลือเยอะครับตัวนี้ ดูกันใกล้ๆครับ อาจจะเขอะนิดนึงนะครับขี้ดินขี้ดอนเยอะนิดนึง เพราะว่าเราจอด ตากแดดตากฝนไว้นะครับ ฝนตกดินก็เลยกระฉ่อนขึ้นมาติดรถนะครับ คันนี้เดิมๆทั้งคันนะครับ จะมีแค่เก็บสีตรง ชุดดันดินแล้วก็กระทะล้อนะครับผมครับ คันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันเป็นรถสวยนะครับ รถเดิมเดิมมากนะครับคันนี้ชุดสีบอดี้เดิมนะครับ เครื่องเกียร์สีเดิม mark เดิมทุกจุด ชุดสีตัวนะครับ ยังเป็นสีเดิมตัวนี้เราขัดให้ใหม่นะครับสีเงาเงาวิ้งวิ้งนะครับ ตัวสี บอดี้ไม่ผุครับผม ชั่วโมงคันนี้ก็ 2,900 ชั่วโมงนะครับ เป็นชั่วโมงแท้ครับผม คันนี้จะมีของแต่งที่ติดไปให้นะครับ มาจากเจ้าของเดิมก็จะเป็นท่อซิ่ง ชุดประคองคานหน้า แล้วก็ จะเป็น เพลากากบาทนะครับ เป็นเพลาแต่งนะครับ เพราะว่ายันมาปัญหาหลักๆก็ ตัวเพลากลางนะครับ ปัญหาหลักของยันมาของเดิมมันจะเป็นเม็ดลูกปืนนะครับ ลูกปืนอาจจะแตกบ่อยหลุดบ่อยแล้วก็เพลามันรูดบ่อยนะครับ ตัวนี้ก็นะครับ ตัดปัญหาจบๆนะครับ เป็นเพลาแต่งนะครับ ครับส่วนมากนะครับเขาจะใช้กันแบบนี้นะครับ ราคาเฉพาะตัวนี้ก็ประมาณ 6,000 7,000 นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ชุดประคองคันหน้าก็ เนี่ยครับ ตัวนี้เราเก็บสีให้ใหม่นิดหน่อยครับผมนะสวยๆครับผมคันหน้าแน่นเปียครับเป็นชุดประคองคันหน้าของยันมานะครับ ตัวนี้ก็ ซื้อแยกก็ราคาประมาณ 6,000 นะครับ 5-6,000 ครับผม ตัวนี้เราไม่ถอดขายนะครับ แถมไปกับรถเลยครับ แล้วก็ท่อซิ่งตัวนี้นะครับ ท่อซิ่งตัวนี้ก็น่าจะประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ เป็นท่อสแตนเลส แล้วก็มีสปริงกาวนาแต่งนะครับ ตัวนี้รถ การเร่งดีมากนะครับคันนี้การเร่งดีมาก ติดตีนนะครับ เสียงท่อไพเราะครับผมไม่ดังมาก ชุดสีอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราเก็บให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ อาจจะมีสีถลอกตามการใช้งานนะครับ เบาะกำลังหุ้มนะครับ ตัวเบาะ ไฟเก็บให้ทุกจุดนะครับ เช็คความใช้งานครับผมคันนี้ ก็ชุดท้ายยังเป็นสีเดิมนะครับ ยังเป็นสีเดิมอยู่ครับ ตัวนี้สีเดิมก็ยังสวยนะครับ PTO ใช้งานปกติ คันนี้ก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้3 เดือนนะครับ รถสวยเดิมมากนะครับ คลัตช์เดิมเกียร์เดิมคลัตช์เดิมเกียร์เดิมนะครับ เครื่องเดิมไม่เคยแกะ มาร์กเดิมอาร์คเดิมโรงงานทุกจุดครับ เดี๋ยวเรา มาชมเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวแปะรูปที่รถล้างตอนรถล้างเสร็จใหม่ๆให้ดูนะครับว่ามันสวยแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้รถมันเขอะนะครับ รถมันสกปรกนิดนึงเพราะว่าเรามาจอดตากแดดตากฝนนะครับ ดูนะครับมาร์กเดิมทุกจุดไม่มีรอยแกะ ขี้ดินเยอะนะครับ <laughs> อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ครับผม การันตีนะครับว่ารถเดิมสุดๆนะครับคันนี้ใครดูเป็นก็ มาดูได้นะครับรถเราไม่มีการย้อมแมวทุกคันนะครับ จอดทุกคันนะครับขายทุกคันครับผม การันตียอดขาย มากกว่า500คันนะครับ เดือนหนึ่งก็ส่งไม่ต่ำกว่า10คันนะครับเดือนหนึ่ง ครับเดี๋ยวเราลองไปชมคลิปการใช้งานกันดูบ้างนะครับ ไฮดรอลิกไวๆครับผม ด้านหลังก็ไม่มีตัวถ่วง ด้านหลังเราไม่ได้ใส่พานนะครับไม่เป็นไร เราลองเกียร์31ดูนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะพอดีว่า อยู่คนเดียวนะครับถ่ายคลิปคนเดียวไม่มีคนถ่ายคลิปให้นะครับก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ไม่ชมคลิปตอนรถวิ่งแบบชัดๆนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ รีวิวคันนี้นะครับราคา 359,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นรถปี 60 ยันมา49 แรงครับปี 60 อุปกรณ์ 2 ชิ้นเช็คพร้อมใช้งานครับ รถเดิมสวยทุกจุดยางหน้าหลังเหมือนใหม่ครับผมใช้งานกันยาวๆครับผมตัวนี้ ครับฝากไว้ด้วยครับ แล้วก็รถที่ยังขายได้ที่ร้านนะครับตอนนี้ก็ มีเยอะครับผมครับ ถ้าเป็นยันมาก็เริ่มตั้งแต่35แรง39แรง45 49 51นะครับมีแทบทุกรุ่นนะครับที่เป็นรุ่นเล็กนะครับ แล้วก็คูโบต้าก็จะมี28แรงครับตัวนู้นนะครับผมครับ28แรง30แรงครับ แล้วก็จะมี KRT 140 พัดครับผม ตัว35แรงยันมาก็จะมี ให้เลือกด้วยกันประมาณ3คันนะครับผมครับ แล้วก็39ก็ประมาณ2คันครับผม คันนี้ก็ ราคาอยู่ที่285,000 บาทนะครับเป็นชุดดันดินใหม่ครับผมแล้วก็ผานพวนครับ เช็คความใช้งานเป็นรถปี59ครับคันนี้ถ้าจะไม่ผิดเป็นปี59ครับ39แรงปี59ครับตัวนี้ก็คูโบต้า30แรงครับผม คันนี้ก็รถเดิมครับ รถทุกคันเดิมๆนะครับ รถก็ยังไม่ได้เก็บสภาพให้นะครับ ลูกค้ามาดูรถเราก็จะเก็บให้สวยๆนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าว่าจะให้เก็บตรงไหนบ้างยังไงบ้างนะครับก็ลองมาคุยกันดูคันนี้ก็ ราคา 249,000 บาทนะครับเป็นชุดดันดินใหม่ของนาซาครับตัวนี้ แล้วก็ผ่านพวนคันนี้ก็เช็คพร้อมใช้งานครับคูโบต้า30แรง คันนี้ก็รถเดิมครับ เครื่องเกียร์ดี เครื่องเกียร์ครับไม่มีรอยแกะครับ คันนี้ก็35แรง TLX นะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็เพิ่งมาดูรถเมื่อวานครับผมยังไม่จบครับ คันนี้ยังคุยราคากัน ไม่ลงตัวนะครับก็เลยไม่จบ เพราะว่าตัวนี้เป็นรถเดิมๆนะครับรถสวยมากก็150,000เอ้ย198,000 บาทนะครับเล่มพร้อมโอนครบนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับของยันมาครับผม เดี๋ยวใส่ตัว นี้แป๊บหนึ่งครับ พอดีไม่มีแบตเตอรี่นะครับไม่ได้ลองฟังเสียงเอาไว้ก่อน ดูนะครับเครื่องเกียร์คันนี้ เดิมๆครับรถคันนี้ก็อายุหลายปีแล้วเนาะแต่ว่าสภาพ ประมาณนี้ก็ยังถือว่าเป๊ะนะครับ รถไม่มีอายไม่พ่นนะครับ รถสวยยางหลังสวยครับยางหน้าสวย เช็คพร้อมใช้งาน เล่มพร้อมโอน รู้เบาะอะไรเดิมนะครับเบาะคอนโซลทุกอย่างเดิมครับผมครับเป็นตัวท็อปนะเป็นตัว TLX ครับ มันจะมียันมา35แรง TLX แล้วก็ยันมา45แรง TLX เนาะครับที่เป็นตัวท็อปเนาะ ครับ โอเคครับตัวนี้ก็ 198,000 บาทอุปกรณ์2ชิ้นเช็คความใช้งานครับรถเดิมทุกจุดครับผม ต่อมาก็ยันมา51แรงครับตัวนี้ก็เป็นรุ่น สุดเลยนะของยันมาเป็นของรุ่น L เนาะ ครับเป็นรุ่นเล็กของยันมา51แรงครับตัวนี้ยางใหม่หน้าหลังครับ ชุดดันดินใหม่ของนาซาแถมกระจังหน้าที่สวยอย่างนี้ให้นะครับแล้วก็แถมท่อซิ่งให้1ใบครับ ยางใหม่หน้าหลัง รถเดิมทุกจุดครับผมรถสวยมากครับ ผ่านพวนก็สวยครับตัวนี้ ผ่านพวนสวยใบเต็มครับ ดูชุดแขนชุดท้ายนะครับเป็นของใหม่นะครับ ไฟระบบไฟทุกอย่างเก็บทุกจุดนะครับ เช็คความใช้งานทุกจุดเลยครับคันนี้ก็ราคา 425,000 บาทนะครับ 425,000 บาทขายสดนะครับรถทุกคันเราขายสดแล้วก็ออกธกส.ครับผมครับ สวย เครื่องเกียร์เดิมทุกจุด รับประกันเครื่องเกียร์ให้3เดือนครับผม ส่วนคันนี้ก็เป็น ยันมา51แรงแมนยูครับตัวนี้ก็เป็นรถปี60ครับคันนี้ก็ปี60เหมือนกันนะครับคันนี้ก็60ครับคันนี้ก็ยางหน้าใหม่ครับยางหลังสภาพ 90% นะครับคันนี้เพิ่งเอาไปไถนามานะครับเพิ่งเอาไปเกตดินมาก็จะเปื้อนดินนิดนึงครับผม ดูสภาพยางหลังสภาพยางหน้าครับยางหน้าเป็นของใหม่ครับผมครับตัวนี้ก็ รถเดิมๆครับผมเครื่องเกียร์ดีไม่เคยแกะขัดไม่เคยตัด ชั่วโมงคันนี้ก็ 3,626 ชั่วโมงนะครับชั่วโมง 3,000 กว่า ครับชั่วโมงแท้ครับเครื่องเกียร์ดีทุกคัน ท่านใดสนใจก็มาทดลองระบบได้นะครับคันนี้ก็ เท่าไหร่ 2,100 ครับตัวนี้ 2,100 ตัวนี้ 2,100 ครับตัวนี้ 3,000 ครับผม ตัวนี้ 3,600 ครับ รถเครื่องเกียร์ดี รับประกันเครื่องเกียร์ให้3เดือนครับคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 385,000 บาทนะครับ 385,000 บาทยันมา51แรงครับผม คันนี้ก็คูโบต้า KRT ครับ คันนี้คูโบต้า KRT อุปกรณ์2ชิ้นครับเช็คความใช้งานก็ราคา 95,000 บาทครับอุปกรณ์2ชิ้นราคา 95,000 บาทสตาร์ทมือนะครับตัวนี้เป็นตัว KRT พัดนะครับจะมี PTO ปั่นหลังนะครับแต่ว่า ไม่มีตัวกระบอกช่วยยกนะครับตัวนี้ คราวนี้ก็รถมีการเก็บสีมาแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งครับผมภายนอกนะครับ มีการเก็บสีมาแล้วส่วนหนึ่ง ครับ แล้วก็ คันนี้ก็คูโบต้า 28 แรงครับตัวนี้ เล่มชุดโอนครบครับ ยางหลังสวยอย่างตัวชุดดินจะเป็นชุดดินคันโค้งนะครับ ตัวนี้ก็ เช็คความใช้งานครับ ราคา 135,000 บาทนะครับ ตัวนี้ 135,000 บาทครับ เช็คความใช้งาน อุปกรณ์1ชิ้นนะครับ ชุดด้านหน้าอย่างเดียวครับผมครับ หรือท่านใดสนใจนะครับอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ 135,000 บาทครับ หรือท่านใดสนใจนะครับ อาจจะเป็นหางตัดหญ้าก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงมากมายนะครับ ผานพรวนริปเปอร์หางตัดหญ้ายกล่องขุดมันนะครับ บุกเบิกโรตารี่ ก็มีพอได้เลือกนะครับ ช่วงนี้ก็ของกำลังหมดนะครับ ยังไม่ได้เติมของเลยครับตอนนั้นจะเป็นผาน ยกล่องชักล่อง DCK นะครับ แล้วก็จะมีของ PSC ครับผมครับ สินค้าขายดีครับ นี่จะเป็นผานมือสองผานพวนซิมทีครับ ตรงนี้จะเป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับ ตัวนี้ราคา ถ้าจะไม่ผิดนะครับ 21,500 บาทนะครับ สนใจก็ลองทักมาดูนะครับ แล้วก็หางตัดหญ้าเมตร20เมตร40นะครับ เมตร20ก็26,000นะครับ เมตร40ก็28,000ครับผม ผานพวนก็จะมีของนาซาของพิมสานะครับSPK ครับ ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ